สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 กันยายนแล้วนะครับในช่วงวันนี้นะครับมากิจกรรมอะไรต่างๆก็ต้องระวังเรื่องฟ้าฝนนิดนึงนะครับคนเฒ่าคนแก่หรือว่าลูกเด็กเล็กแดงของเรานะครับมีดวงป่วยไข้ไม่สบายกันเยอะช่วงนี้มีโอกาสและหลายราศีด้วยนะมันตรงกับช่วงนี้สภาพอากาศด้วยนะครับโอเคครับวันนี้เรื่องงามยามดีวันนี้เกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับบ้านนะครับขึ้นบ้านใหม่เอาของเข้าบ้านจัดฮวงจุ้ยนะครับซ่อมบ้านนะฮะซื้อของเข้าบ้านแล้วแล้วก็เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนะครับไหว้พระอธิษฐานจัดหิ้งพระห้องพระนะครับหรือจัดฮวงจุ้ยใหม่ก็ดีนะฮะแล้วก็เรื่องของร่างกายก็ตัดผมตัดเล็บสระผมนะครับแล้วก็บางคนมีเสื้อผ้า ใหม่ๆเลือกวันก็ใช้วันนี้ได้นะครับหรือบางคนอาจจะ เรียกว่า ทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายทั้งหมดนะครับบางคนก็ไปตรวจสุขภาพ หรือตั้งจิตตั้งใจนะครับ จะทำอะไรเพื่อร่างกายตนเองอะไรก็ได้นะครับในวันนี้ดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะฮะในช่วงวันนี้มีเลขหนึ่งนะครับเลขสามเลขสี่แล้วก็เลขเจ็ดนะครับแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกวันนี้คือเลขหกนะฮะแล้วรวมไปถึงนะครับเรื่องของสีที่ถูกโฉลกนะครับในวันนี้มีสีชมพูนะครับสีแดงนะฮะสีขาวแล้วก็สุดท้ายนะครับคือสีเขียวนะครับแล้วก็สีที่ไม่ถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆหน่อยคือสีฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ผมนะฮะเมื่อวานนี้ลงนะฮะคลิปเกี่ยวกับสี่มสี่ราศีนะครับสี่มสี่มพอดีเลยนะมเมษมมีนมมังกรแล้วก็มเมถุนนะฮะสี่ราศีที่ที่ เดี๋ยวช่วงดาวพฤหัสย้ายคือวันที่ยี่สิบแปดเดือนกันยานี้นะครับ ดวงงานจะเปลี่ยนนะครับยี่สิบแปดกันยาถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนะฮะ จะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยอยู่ที่บุญวาสนาของเราด้วยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีความเปลี่ยนแปลงและอยู่ที่ดวงชะตาของแต่ละคนที่แตกต่างกันด้วยแต่โดยรวมนะครับจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนอาจจะได้งานใหม่บางคนจะตกงานอยู่ก็จะได้งานหรือมีการเปลี่ยนแปลงคือว่างงานแล้วก็ได้งานใหม่อะไรประมาณนี้ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรียกว่าดวงเด่นเรื่องของการได้โปรเจกต์สำคัญสำคัญนะฮะคาดหวังเรื่องงานได้เฉยเลยหรือว่าใครที่แบบงานถูกแช่แข็งมานานก็กลับมาได้ทำงานหรือว่าได้เปิดนะครับศักราชในเรื่องของการทำงานใหม่ๆของตนเองได้ด้วยหรือว่าเปลี่ยนอาชีพก็มีนะครับคือเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยอันนี้ค่อนข้างเจอแน่นอนนะครับก็ลองเข้าไปฟังดูได้นะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูดวงนะครับสิบสองราศีกันนะครับวันนี้วันหยุดสำหรับใครหลายๆคนนะครับก็ขอให้ นอนหลับให้สบายๆพักผ่อนเยอะๆนะครับสัปดาห์หน้ามาลุยกันต่อครับ วันไปดูดวงสิบสองราศีครับชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนนะครับในวันนี้ครับวันวันนี้วันอาทิตย์สีแดงนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับใครที่ทำกิจกรรมสิ่งใดราศีเมษครับเกี่ยวกับเงินทองวันนี้มีความโดดเด่นนะครับโดดเด่นในที่นี้คืออะไรนะครับมันเรียกว่าหวังผลประโยชน์บางอย่างได้สมมติว่าวันนี้จะคุย หยิบยืมตังค์ยกตัวอย่างนะก็มีแนวโน้มที่ดีหรือว่าผัดผ่อนผ่อนผันนะครับก็มีสัญญาณที่ดีด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการซื้อวันนี้มีดวงการซื้อข้าวของที่อยากได้มานานใครที่ค้าขาย วันนี้เหมาะกับการทำโปรโมชั่นหรือว่ามีการตั้งราคาใหม่ๆในประมาณนี้นะครับเรียกว่ามีผลประโยชน์ต่างๆมุมดาวเกี่ยวเรื่องการเงิน ยังสวยงามอยู่นะครับสวยงามนี่ไม่ใช่ว่าคุณจะเจริญรุ่งเรืองหรือรวยนะครับบางคนแบบอดๆอยากๆอยู่ต้องบอกงี้ก่อนนะครับก็จะเริ่มฟื้นตัวหรือว่าดีขึ้นหรือว่ามีสัญญาณอะไรดีๆในช่วงวันสองวันนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นคนราศีเมษวันนี้จะทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินวันนี้เด่นนะครับข้อสองเรื่องของกิจกรรมต่างๆในวันนี้วันนี้มีดวงอาจจะไม่ได้อยู่บ้านหรือว่าอยู่ไม่ติดบ้านก็ได้นะครับมีเหตุอะไรที่ต้องทำนะครับกิจกรรมที่ทำวันนี้เน้นว่าทำอะไรที่หวังผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับดีนะอืมแต่ไม่ใช่ไม่ให้คุณแบบหวังผลประโยชน์ส่วนส่วนรวมไม่ครับวันนี้เหมาะกับการทำอะไรเพื่อตัวเองนั่นเองนะครับอยากพักผ่อนก็ได้อยากจะออกไปเที่ยวอยากจะไปซื้อข้าวของอยากจะทำอะไรให้ร่างกายแข็งแรงดูดีทำอะไรได้หมดนะครับถ้าว่างนะฮะก็ทำวันนี้มัน มันมีดวงสำเร็จนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของความรักคนที่โสดอ่า คนโสดต้องระวังอย่างนะครับมันมีดวงนะครับใครที่เข้ามาในช่วงนี้นะฮะ อาจจะมีการทะเลาะขัดแย้งเล็กๆน้อยๆหรือว่าการพูดคุยอะไรมันไม่ค่อยราบรื่นหรือว่ามันมีอะไรแฝงอยู่นะครับก็อาจจะไม่ได้หลอกอะไรลวงหรือว่าอะไรรุนแรงแต่ว่ามันมีนัยยะแฝงในการพูดคุยหรืออย่างน้อยอาจจะมีเรื่องการเคืองอารมณ์ทำให้เราไม่ค่อยสบายกายใจบางอย่างได้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุยก็อย่าคุยนานนั่นเองนะครับคุยเอาแบบสั้นๆไม่ต้องอะไรเยอะนะครับประมาณนี้แหละนะจะได้ไม่ต้องเดินทางไปถึงจุดที่ต้องขัดแย้งกันนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องคนที่มีคู่มีแฟนวันนี้ดีนะครับการพบเจอการพูดคุยการทำอะไรร่วมกันนะครับหรือมีกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันโอเคใช้ได้ครับวันนี้มีงานแทรกงานด่วนอาจจะต้องช่วยเหลือใครบางคนด้วยนะหรือว่า เดินทางปุบปับฉับพลันอะไรประมาณนี้ครับก็โอเคครับแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรส่วนคนที่สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะทรงๆหรือว่าอาจจะมีโรคอื่นแทรกตามนะครับฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่ป่วย เหมาะการพักผ่อนนะครับแล้วก็ท่านที่ เป็นสวนะครับผู้สูงอายุผู้สูงวัยวันนี้ระวังอากาศชื้นนะครับหรือว่า ก็เรียกว่าอากาศทำให้ป่วยไข้ไม่สบายนะครับอาจจะไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวก็ได้วันนี้ดูแล้วออกไปข้างนอก หรืออยู่ข้างในบ้านนะครับพยายามทำร่างกายให้อบอุ่นนะละกันเพราะว่าลักษณะมันจะมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจหรือว่าระบบเกี่ยวข้องกับเรื่องของปอดนะฮะฉะนั้นก็ต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรงแล้วกันนะครับโอเคนะต่อมาครับ ชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงวันนี้กิจกรรมที่ทำนะครับมันมีมุมเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคนนะครับอย่างแรกถ้าใครจะต้องช่วยเหลือหรือขอความช่วยเหลือจากใครจะได้นะจะสำเร็จนะครับแล้วข้อต่อมามีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางระยะสั้นก็ปลอดภัยครับข้อต่อมานะครับวันนี้ การใช้เงินต้องระวังนิดนึงคือซื้อของซื้อผิดๆถูกๆได้ของผิดสเปคได้ของที่ไม่ได้อย่างใจที่เราต้องการหรือว่าได้ของที่แพงกว่าร้านอื่นหรือว่าอาจจะของที่มันชำรุดเล็กๆน้อยๆก็ตามฉะนั้นวันนี้เช็คข้าวของดีๆแล้วก็จะใช้เงินก็ต้องตรวจตรานะครับในสินค้าที่เราสั่งหรือซื้อมาด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับอาจจะระวังแบบถูกย้อมแมวขายด้วยนะที่อาจจะมีใครนำเสนออะไรก็ตามเข้ามาแล้วเออถูกดีนะฮะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้หรือว่ามันผิด เออมันไม่ใช่ของแท้อย่างที่เราต้องการอะไรประมาณนี้นะครับก็ดูนิดนึงแล้วกันเรื่องการเงินเนาะแล้วก็เรื่องของครอบครัวครับ วันนี้ระวังเรื่องการขัดแย้งกับคนในครอบครัวเล็กๆน้อยๆหรือว่าต้องไปอธิบายให้คนในครอบครัวเราเข้าใจในเรื่องบางเรื่องนะฮะคือวันนี้อาจจะต้องช่วยเหลือครอบครัวแหละนะครับแล้วก็ดีด้วยจริงๆก็เหมาะกับการอยู่กับบ้านอยู่คนในครอบครัวนะครับหนูนี้จริงๆเป็นวันของครอบครัวในมุมดาวนะแล้วก็ มีโอกาสนะครับที่จะได้กินอะไรกับคนที่เราชอบคนที่เราผูกพันคนที่รักบางทีกับคนที่โสดแล้วกำลังคุยกับใครอยู่ก็มีดวงการนัดหมาย หรือมีโอกาสที่จะคุยและราบรื่นขึ้นประมาณแบบนี้เนาะแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบด้านนะครับที่ต้องระมัดระวังคือ อย่าเพิ่งรีบเชื่อใจใครนะครับบางทีถ้าวันนี้ใครถ้าคุณต้องคุยเจรจาอะไรเรื่องผลประโยชน์กับใครนะครับอย่าเพิ่งรีบเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฟังหูไว้หูก่อนอาจจะมีอะไรที่มันเลื่อนหรือว่าอะไรที่มันผิดแผกแตกต่างจากตกลงตกลงกันไว้นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของคนที่มีคู่มีแฟน วันนี้ช่วง ครึ่งวันแรกนะครับก็อาจจะทำอะไรร่วมกันกระจุกกระจิกนะครับแต่ว่าช่วงครึ่งวันหลังระวังขัดแย้งหรือว่ามีเหตุให้หงุดหงิดกันนะไม่รู้เลยว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆคุณจะทำอะไรหรือไปไหนกันนะครับก็ระวังทัศนคตินะครับบางเรื่องไม่ตรงกันมันก็เลยกลายเป็นขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกันได้ฉะนั้นวันนี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับอารมณ์อร่วยนะครับหรือว่าคุยกับแฟนก็เอาแต่คุยในเรื่องเบาๆนะครับเรื่องที่มันสบายๆนะครับเรื่องที่มันสบายใจอะไรประมาณนี้ด้วยเออแต่ช่วงนี้ระวังคุณจะได้ข่าวของคนที่เรารู้จักนะครับป่วยไข้ไม่สบายหรือมันติดโควิดอะไรพวกนี้ด้วย เราก็จะได้เตรียมความพร้อมส่วนตัวเราด้วยนะคุยอะไรกับใครนะครับ ต่อมาครับเรื่องของคนที่ สุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้ที่ป่วยไม่สบายจะค่อยๆดีขึ้นข้อแรกนะครับถ้าใครป่วย เกี่ยวกับโรคประจำตัวจะค่อยๆดีขึ้นแต่ถ้าโดยรวมใครสบายๆอยู่วันนี้ต้องระมัดระวังเวียนศีรษะครับวันนี้จะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของ ด้านตั้งแต่คอขึ้นไปนะครับเจ็บคอปวดศีรษะนะครับต่อมทอนซิลอักเสบหรือว่าร้อนในนะครับประมาณนี้ด้วยรวมไปถึงครับสวนะครับผู้สูงวัยวันนี้ก็ต้องระมัดระวังระมัดระวังเช่นเดียวกันคือเวียนศีรษะ ตัวร้อนเป็นไข้นะครับเจ็บคอแล้วก็ร้อนในโรคเดียวกันเลยครับฉะนั้นวันนี้ก็ระวังอากาศหน่อยละกันนะครับโอเคต่อมาชาวราศีเมถุนในช่วงวันนี้ การทำกิจกรรมต่างๆมีความคืบหน้ามีความใกล้เคียงความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นอะไรที่เราตั้งใจนะครับมีดวงที่จะสำเร็จนะครับวันนี้ระวังเรื่องของการเงินหน่อย มีดวงใช้เงินแบบเยอะกว่าปกติหรือได้ซื้อของที่เราไม่คาดคิดว่าจะต้องซื้อนะครับหรือรายจ่ายบางเรื่องที่เข้ามาอาจจะเป็นบิลค่านู่นค่านี่หรือว่า ช่วยคนหรือว่าทำบุญหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับงานสังคมที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้เงินฉะนั้นวันนี้ต้องระมัดระวังการใช้เงินเป็นพิเศษด้วยนะฮะแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับท่านที่มีคู่ครองนะครับวันนี้ดีเด่นนะครับในเรื่องของการพบเจอกันไปไหนมาไหนร่วมกันหรือทำอะไรร่วมกันคุยเรื่องสำคัญสำคัญหรือปรึกษาหารือกันนะครับวันนี้วันดีของความรักแล้วกันนะครับ คุณหวังผลอะไรก็ทำได้เลยส่วนคนที่โสดนะครับแล้วมีคนเข้ามาคุยระยะนี้ก็ต้อง เอ่อจะว่าไประวังเขาป่วยนะผมกำลังนึกถึงว่าเรามีดวงป่วยไข้ไม่สบายนิดๆหน่อยๆด้วยฉะนั้นถ้าเราต้องไปเจอหรือว่าคุยอะไรนะครับระวังเขาป่วย แล้วก็รีบพักผ่อนครับวันนี้วันคนราศีเมถุนพยายามนะฮะต้องรีบพักผ่อนให้ไวหรือว่าดื่มน้ำเปล่าให้เยอะๆนะครับพยายามอย่าเอาตัวเราไปอยู่ในสถานที่ที่มัน ทำให้เราป่วยได้ง่ายนะครับมันมีดวงติดเชื้อเล็กๆน้อยๆด้วยล่ะนะแล้วก็อีกประการครับท่านที่ โสดแบบสนิทเลยนะครับในช่วงนี้มันจะรู้สึกเหงาๆหน่อยนะบางทีมันจะรู้สึกว่า เหมือนก็อยากมีคู่บ้างหรือว่าอยากมีคนคุยอะไรด้วยบ้างนั่นเองนะครับแต่ไม่ซีเรียสครับผมว่ามันเป็นแค่สักช่วงนี้นะครับบางทีมันจะมีอาการตอนใกล้ๆฝนตกหรือช่วงฝนตกนะคนโสดๆนะครับคืออากาศมันบรรยากาศมันพาไปนะฉะนั้นพยายามยุ่งๆเข้าไว้ช่วงที่ฝนตกคุณอยู่บ้านนะในวันหยุดแล้วไม่มีอะไรทำก็ดูหนังฟังเพลงนะครับจัดบ้านหรือว่าทำงานอะไรก็ให้มันยุ่งๆเข้าไว้มันจะหายนะฮะแล้วก็ท่านที่เป็นสวนะครับในช่วงนี้สูงวัยนะก็ต้องระวังเรื่องของโรคประจำตัวนะครับอย่างแรกนะครับอย่างที่สองครับระวังท้องผูกท้องเสียวันนี้มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะๆนะฮะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องอาหารเป็นพิเศษนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็อย่างหนึ่งในช่วงวันนี้กิจกรรมใดนะครับคนราศีเมถุนนะครับมีดวงการหมุนเงินนะฮะฉะนั้นจริงๆคุยเรื่องผลประโยชน์ก็มีโอกาสสำเร็จนะแต่ผมห่วงเรื่องการใช้เงินในการซื้อข้าวของอะไรบางอย่างมันอาจจะได้ของที่มันไม่โอเค อย่างที่เราตั้งใจตั้งตั้งใจหรือต้องการนั่นเองนะครับโอเคครับบทสรุปครับในช่วงวันนี้คนราศี เมษนะครับวันนี้ ถ้าเขาเรียกว่าเสน่ห์คนราศีเมษวันนี้เสื้อผ้าสีเข้มๆเข้าไว้นะครับรวมไปถึงเรื่องของฮวงจุ้ยวันนี้ถ้าจะจัดบ้านนะครับวันนี้หยุดพอดีนะก็อยู่ที่ห้องนอนนะครับฮวงจุ้ยโชคลาภอยู่ที่ห้องนอนครับ โอเคนะฮะแล้วก็กิจกรรมที่ทำก็ทำได้ทำอะไรรวดเร็วว่องไวดีนะครับแล้วก็ มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือคุยเรื่องการเงินนะครับแนวโน้มเด่นนะครับแล้วก็ต่อมาคนราศีพฤษภนะฮะเสน่ห์คนราศีพฤษภอยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้สีสันวันนี้ก็ให้สดใสสว่างสว่างเข้าไว้ด้วยนะฮะรวมไปถึงเรื่องของ กิจกรรมที่ทำนะครับในวันนี้ จริงๆมันมีดวงการติดต่อเพื่อนฝูงหรือว่าคุยกับคนมากหน้าหลายตาหรือว่าพบปะผู้คนนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายด้วยวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับวันนี้อยู่ที่ห้องครัวนะครับจัดการห้องครัวหรือว่าเก็บห้องครัวเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับตามกำลังของเราอย่าเครียดเยอะเกินแล้วก็ต่อมาท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะครับเสน่ห์ของราศีเมถุนวันนี้เสื้อผ้าสีเอาแบบลายๆเข้าไว้นะครับลายๆไม่เรียบนะฮะแล้วก็เรื่องของเสน่ห์นะครับของเรียกว่าฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับในช่วงวันนี้อยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะครับคุณมีส่วนในของการนั่งเล่นพยายามเคลียร์ห้องนั้นให้สะอาดหรือว่าให้โล่งๆนะครับหรือว่าบางทีคุณจะมีมุมไหนที่เราใช้นั่งเล่นเป็นส่วนใหญ่วันนี้พยายามจัดสรรอย่าให้มีฝุ่นเยอะหรือว่าเคลียร์ของนะครับให้มันเป็นระเบียบแล้วกันนะครับแล้วก็กิจกรรมที่ทำวันนี้ก็ เน้นเรื่องของการใช้เงินระวังตรวจเช็คสินค้าดีๆกับการเดินทางปลอดภัยรวมไปถึงนะครับการคุยเรื่องสำคัญสำคัญมีดวงสำเร็จแต่ระวังเจ็บเนื้อเจ็บตัวมีดวงอาจจะบาดเจ็บอะไรบางส่วนนะครับหรือว่าทำอะไรช้าๆนิดหนึ่งแล้วกันหรือเข้าของบางอย่างสูญหายเสียหายหรือว่าซื้อของบางอย่างเข้าบ้านแบบที่ปุบปับฉับพลันที่เราไม่ได้เตรียมการมาก่อนนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะก็ พักผ่อนนะครับแล้วก็ขอให้แข็งแรงนะครับทั้งตัวเราและคนใกล้ชิดครับใครฟังคลิปนี้ช่วงกลางคืนนะครับก็ขอให้นอนหลับฝันดีแล้วก็ มีวันต่อไปเสมอนะครับตื่นเช้ามาสดชื่นแจ่มใสกิจกรรมสิ่งใดในวันอาทิตย์นี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็สำเร็จสมปรารถนานะครับเป็นกำลังใจให้เสมอมานะครับสวัสดีครับ